ผ้าเบรกล้อหลังผมมันก็เหลือหลายมิลอยู่นะครับ น่าจะ 7-8 มิลได้มั้ง โอ้เซ็นเซอร์รีบแจ้งเตือนแล้ว ปี๊บขึ้นหน้าจอแล้วซีนอนนะครับ สองล้อก็พอๆกัน ไม่รู้ว่าด้านในมันบางกว่าด้านนอกหรือเปล่า เพราะเราเห็นแต่ด้านนอก เดี๋ยวคงต้องลองถอดดู อันนี้ใช่ไหมครับ เบอร์ของ part number ผ้าเบรกหลังซีนอน 99 เขาว่าใช้แบบเดียวกันได้ 90R-011031/0 อะไรก็ไม่รู้ มันก็ไม่ได้ปี๊บตลอดเวลา ก็ประมาณว่าให้เราซื้อเตรียมสำรองไว้มั้ง ถ้าปี๊บยาวก็คงต้องสาหัสต้องเปลี่ยนละ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แจ้งเตือนแล้วเนี่ย